เนื่องจากว่าผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งมาโดยตลอด ผมก็เห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันต้องไม่มีความแตกแยก ไม่มีแดงไม่มีเหลือง ไม่มีนกหวีดไม่มีพันธมิตรไม่มีแล้ว ไม่มีประโยชน์แล้ว ต้องหันหน้ามาพัฒนาประเทศกัน ดังนั้นเนี่ยฝ่ายแดง รังเกียจฝ่ายเหลือง นกหวีดไม่เอาแดงแดงไม่เอานกหวีดมันเสียเวลา บ้านเมืองมันก็พัฒนาไปไม่ได้ เวลาผมไปพบพี่น้องประชาชนเนี่ยก็มีความเจ็บปวดปวดร้าวหลาย ๆ อย่าง แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็มีปัญหา ทั้งที่ดินทำกินค่าครองชีพ การดำรงชีวิตความเดือดร้อนสินค้าแพงต่าง ๆ เนี่ยเพราะงั้นสิ่งที่จะแก้ได้ก็คือพรรคการเมืองที่อยู่ฝ่ายรัฐบาลนำเสนอนโยบายแล้วเอานโยบายไปแก้ให้กับพี่น้องประชาชน นั่นแหละถึงจะแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้ ผมก็เล็งและก็พยายามตรึกตรองและพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่าพรรครวมไทยสร้างชาติน่าจะเป็นพรรคการเมืองที่จะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลในคราวหน้า คาดว่าอย่างนั้น โดยดูหลาย ๆ มิติหลาย ๆ บริบทพรรครวมไทยสร้างชาติ ผมไม่ได้มองไปที่ตัวพลเอกประยุทธ์ที่เป็นนายกนะครับ ผมดูภาพรวมของพรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยนักการเมืองที่มีคุณภาพ ซึ่งมีความเป็นประชาธิปไตยพอสมควร เราต้องเอาพลเอกประยุทธ์ตัวแคนดิเดตนายกตั้งไว้ก่อน เราไม่ต้องพูดถึงภาพนั้น เพราะว่ามันมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาตัวพลเอกประยุทธ์ ตั้งไว้นอก และมาดูที่พรรครวมไทยสร้างชาติ น่าจะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่า ผมก็เลย ตัดสินใจมาทำงานร่วม และที่สำคัญที่สุด คนเรามันต้องหาที่ยืนที่อบอุ่นที่ปลอดภัยและที่มั่นคง ไอ้สู้เพื่อเขาเราติดคุกเนี่ยผมว่าผมน่าจะพอแล้วเพราะตลอดเวลาเนี่ยติดคุก 4-5 รอบมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับผมและครอบครัวผมเลย ผม ไม่ได้เอา อุดมการณ์มาเป็นเครื่องพัฒนาการตัวเอง เพราะว่าการเอาอุดมการณ์มาพัฒนาการตัวเองขยับไปไหนไม่ได้เลยทรยศอุดมการณ์เปลี่ยนกินกล้วย ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นการกล่าวหากัน ไม่ใช่ว่าพออย่างนี้แล้วไปไหนไม่ได้ ต้องจงรักภักดีต่อพรรคการเมืองฝั่งนี้อยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่ ผมว่าไม่ใช่นะครับ คนเรามีอุดมการณ์แต่ไม่ใช่อุดมการณ์เป็นเครื่องพัฒนาการตัวเอง และขยับขยายไปไหนไม่ได้ ทุกอย่างทำได้หมดขยับขยายได้หมด และไปได้ทุกทิศทุกที่ที่มีประโยชน์ต่อประชาชนและต่อตัวเราด้วย ไม่ใช่ว่าเดินหน้าบ้าอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเดือดร้อนลูกเมียอยู่ข้างหลังเดือดร้อนอย่างไรใช่ไหมทุกอย่างมันขยับได้ ดังนั้นฝากไปยังบริษัททัวร์ทั้งหลายนี่นะครับ ที่จะมาจอดที่หน้าบ้านผมเนี่ย ว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนอุดมการณ์ผมมีอุดมการณ์เหมือนเดิม แต่ผมไม่เอาอุดมการณ์มาพันธนาการตัวเอง ตรงไหนพรรคการเมืองไหนที่มีประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ ผมต้องอยู่ตรงนั้น ช่วยกันเสริมสร้างให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปข้างหน้า ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ที่เป็นแฟนคลับของผมก็ดี ที่เคยร่วมงานอยู่กับผมก็ดี ได้โปรดเข้าใจด้วยว่า ผมมาถูกทิศผมมาถูกทางแล้ว ขอบคุณมากครับ